เปิดภาพหนุ่มหล่อตระกูลวงศ์พัวพันธ์เหมือนมีแฝดสามหล่อตามรอยพ่อ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของเคนธีรเดช วงศ์พัวพันธ์ และหน่อย บุษกร มาพร้อมลูกชายที่น่ารักสองคน น้องคุณและน้องจูน โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวแสนอบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และมีภาพน้องคุณน้องจูนที่ยิ่งโตยิ่งหล่อมากๆ อย่างล่าสุดแม่หน่อยได้เป็นตากล้องถ่ายภาพให้หนุ่มๆทั้ง3คนโพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่า กว่าจะได้ภาพดีๆ แม่เกือบตัวดำ บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อได้คุณพ่อมาก งานนี้แบบเอาไปเลยจ้า 10 เต็ม 10